สินค้าที่พี่แนะนำให้ก็คือ เสื้อยืด ซึ่งมีหลากหลายสไตล์มาก หลากหลายรูปแบบและมีไซส์ให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S M L ยันกระทั่ง XL Super XL นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยเป็นราคาที่คุณสัมผัสได้
เรานะคะก็ได้นำเสนอกางเกงนะคะเป็นกางเกง5ส่วนนะคะซึ่งกางเกงผู้ชาย5ส่วนตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่ว่า1เป็น นำสมัยนะคะแล้วก็2ก็คือ ตรงขอบขาตรงนี้นะคะมันก็จะมีสีที่แตกต่างกับตัวกางเกงนะคะมันจะทำให้เกิดจุดเด่นขึ้นมานะคะแล้วก็รูปแบบของกางเกงเนี่ยก็คือ in trend นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นGen Y อย่างคุณเอฟนะคะแล้วก็สำหรับตัว ผ้าของเราที่นำมาใช้เนี่ยนะคะก็จะเป็นผ้า ใยจากธรรมชาตินะคะ ถ้าซักแล้วก็ไม่หดนะคะไม่เป็นขุยนะคะไม่ต้องรีดก็ได้นะคะค่ะสามารถที่จะซักแล้วตากแห้งใส่ได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการระบายอากาศก็ดีนะคะคือใส่ไปเหงื่อออกอะไรเงี้ยนะคะมันระบายหมดเลยค่ะ ค่ะก็ สำหรับ กางเกงตอนนี้สองตัวตัวนี้นะคะเราเสนอขายให้คุณเอฟในราคา690 บาทนะคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะถ้าคุณโทรมาในตอนนี้นะคะ ค่ะเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณเอฟซื้อ2ตัวนะคะคนละสีคลาสสีได้นะคะเราขายในราคา 1,200 บาทนะคะ ค่ะฟรีชิปปิ้งนะคะส่งให้ฟรีถึงบ้านหรือจะให้ดิฉันไปส่งเองก็ได้ ค่ะ ค่ะเอาเบอร์เลยไหมคะ ค่ะก็สำหรับทางเราก็ขอ จบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ก็เลยตอนที่ทำเว็บแรกๆก็เล่นกับ feeling ก่อนละกันนะคะ <laughs> มาขายเหมือนไม่ขายละกัน ค่ะก็คือกบต้องการให้เพจมันเป็น character แบบ ทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองดีไซน์ออกแบบเลยโลโก้อะไรอย่างเงี้ยเองจะได้ใช่ทีนี้ไอ้แคมเปญที่กบขายได้มันเป็นแคมเปญ499มันเป็นสีแรงกระตุ้นเพราะชอบซื้อของเซลล์ <laughs> ใช่ค่ะเราชอบซื้อของเซลล์ประมาณนั้นนะคะใช่ทีนี้ก็อันนี้ที่เพิ่มไปก็จะมีสินค้าเด็กที่เพิ่งมาค่ะเพราะว่ากบ เล่นกับ feeling คนท้องแต่ว่าเสื้อผ้าเด็กที่เอามาจะเป็นแบบแรกเกิดอะค่ะเหมือนเป็นโซนต่อเนื่องให้เขาช็อปได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเขาช็อปต่อกบก็เลยให้ gift voucher เขา โดยการ ใช่ค่ะกบก็เลยให้ gift voucher เขาโดยการปกติถ้าเป็น member มันจะมีแบบ discount หรือว่าลดใช่ไหมคะแต่แบบอาจจะกระตุ้นกว่าเขาจะใช้นานแบบ long term อะกบก็เลยให้ voucher สั่งซื้อในครั้งต่อไปในระยะเวลาที่เรากำหนด
เนี้ยเพิ่งไปได้มาเมื่อประมาณสักวันพุธ ถึงพฤหัสเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะขายอะไรดี คืออันเนี้ยมันเป็น แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยอะค่ะ แล้วก็คือเขาไม่เขามีแบรนด์อยู่แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่าง packaging อะไรต่างๆอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ทำตลาดเขาทิ้งทำตลาดมาค่อนข้างเยอะ คือเขาก็แบบมีปะไว้อย่างนั้นอะมีออเดอร์มาก็ทำเพราะว่าเขาต้องมีเหมือนกับมีออเดอร์ที่มันได้ล็อตจริง ๆ ประมาณสักเป็นพันถุงหรืออะไรเงี้ยเขาถึงจะผลิตครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแบบจำหน่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า จะ พอดีมีเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนก็เลยคิดว่าจะไปขอเทคโอเวอร์เข้ามาเพื่อที่จะทำตลาดในนี้เพราะคิดว่ามันพอจะมีรู
เพราะว่าอยากให้ user หรือคนที่เข้าไปค้นหาใน Google เนี่ยหาเว็บไซต์ที่มีคุณภาพและตรงกับที่เขาต้องการหา เขาก็เลยสร้างเพนกวินออกมาเกิดทีหลังน้องแพนด้านะคะ
แรกเราใส่เป็น เนื้อของวัสดุที่เราใช้
ค่ะ
ก็ไม่เลือกเยอะครับแค่3ประเภทพอ
ค่ะ
หลักๆถัดไปเราเลือกไปที่ลาย แล้วก็มีเลือกอีก3 layer เล็กๆจะเป็นชนิดของลายฮะ
ชนิดของลาย
เราเลือกไปที่ลายไทยแล้วเราก็เลือกมาอีกสัก3 4หรือ3 category มีอะไรบ้างมีลงยา มีกระหนกมีขัดทราย ครับ แล้ว layer ที่ต่ำลงไปอีกนิดนึงเราเลือกไปที่วัสดุตกแต่งของลาย
สะดุเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดอยู่ที่ 58,000 keyword
แดงครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แดงมาเรียน3วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากแต่2วันแรกยอมรับว่าคุณครูอัดแบบอุ๊ย ไม่เก็บไว้บ้างเหรอคะ กลับไปแบบเครียดเหมือนกันแบบจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับเนื้อหาและบรรยากาศพี่แดงคิดว่าไงครับ
ดีมากค่ะสนุกแล้วก็คิดว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยทำคิดว่ามันยากแล้วก็เขียนยังไงเอ๊ะแล้วไอ้ที่เขาขึ้น Google เขาทำยังไงกันอ๋อพอมาเรียนปุ๊บอ๋อมันทำแบบนี้มันทำแบบนี้มันมีเรื่องต่ออ๋อมันมีตัว1 2 3 4เข้าไปผูกแล้วมันสามารถทำให้เราเข้าใจได้ง่าย
ครับผม พี่แดงมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
ลองทำนะคะแต่ว่าตัวพี่แดงเองเนี่ยจะมีคติอยู่อย่างหนึ่งว่า everything can do if you do ค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณพี่แดงมากครับที่มาร่วมกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะฝาก
ถือว่าเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองเลยเพราะว่าไม่มีความรู้ด้านนี้มาก่อนเลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งเรื่องคอมพิวเตอร์เองก็ตามมา
สวัสดีครับ อืม
ครับผม
ครับผมคุณโน้ตคิดว่าไงครับสามวัน
ค่ะเช่นกันค่ะคือความรู้แน่นมากจริงๆค่ะ3 วันเนี้ย <laughs> ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งคอมนะคะแต่ก็พอมาเรียนที่เนี่ยได้ความรู้เยอะมากแล้วก็ทำเป็นนะคะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับของพวกเรา
บรรยากาศเป็นกันเองดีครับ
สนุกสนานมากเป็นกันเองมากเลยค่ะ
<laughs> มีเวิร์กช็อปมีอะไรรู้สึกยังไงกับเวิร์กช็อปบ้างครับ
เวิร์กช็อปช่วยได้เยอะเลยค่ะในการหาสินค้าในการมองเห็นว่าอะไรเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่สำคัญคือลงมือทำดีกว่าอ่านอย่างเดียวอะเข้าใจง่ายกว่า
อืม ครับผม <laughs> ครับผม e-commerce ยากอย่างที่ตอนแรกกังวลไหมครับ
ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วครับ
ตอนนี้เปลี่ยนใจ <laughs> ง่ายขึ้นค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผมก็ มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนไหมครับ
คิดว่าเป็นคอร์สแรกที่ควรจะเริ่มต้นที่นี่เลยเป็นที่แรกถ้าเกิดจะคิดจะไปเรียนสถาบันอื่นๆใดๆในบ้านเราตอนนี้นะผมคิดว่าที่นี่เป็นที่แนะนำเลย
ใช่ จริงๆค่ะ confirm
<laughs> คุ้มค่าไหมครับครับผม
คุ้มมากค่ะ 3 วันคือถือว่าถูกมากจริงๆอ่ะ
คุ้มค่ามาก
<laughs> ครับผมยังไงขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมกับเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ให้วิชา
พี่สอนสิทธิ์มาเรียน3วันเป็นไงบ้างครับ
การเรียนดีมากเลยนะครับอาจารย์สอนแล้วเป็นกันเองเนี่ยทำให้ผมเนี่ยความคิดตอนแรกเลยเนี่ย คือไม่กล้าที่จะ เอ้ยจะขายของออนไลน์แต่ตอนเนี้ยพอหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยหนึ่งเราได้กระบวนการคิดนะครับกระบวนการที่จะกลับไปพัฒนาเนี่ยที่จะสร้างเว็บ แล้วก็พัฒนาให้เราสามารถที่จะทำตลาดตรงนี้ได้นะครับ
ครับผม มาเรียน3วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
โอ้สุดยอดครับ friendly สุดๆกันเองมากรู้จักกับทั้งห้องเลย <laughs> ครับคุยกัน
ครับผม เนื้อหาเป็นไงบ้างครับ
เนื้อหาค่อนข้างแบบโอ้โหดีมากๆเลยครับ คือแบบค่อนข้างเหมือนอาจารย์เนี่ยสอนตั้งแต่ step 1 2 3 4เลยเหมือนแทบจะจับมือกันเขียนนี่หว่าจับมือกันสอน ครับ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
อยากให้เพื่อนๆนะครับ กลับไปทุกคนเนี่ยขอให้ต่อยอดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาแชร์กันในอนาคตเผื่อเราจะได้มาจอยธุรกิจร่วมกันนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ